ทางเดินนั่นตรงนั้นให้เดินตรงไปเลย
สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel ค่ะ วันนี้จะมาตกปลาที่คลองนาใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเหยื่อกุ้งติดมาด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้มาลองลุ้นกันนะคะ พี่เขาบอกว่าตรงนี้นะคะจะมีปลาเป็นปลาเห็ดโคนปลาดอกหมากค่ะ แล้วก็ปลากระมงค่ะ
เดินมาติดกล้องนะ อย่าหมดแล้วมึง
ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ ปลาสีแก้วค่ะ
ยุงเยอะมาก หมดอีกแล้ว หมดอีกแล้ว ตอดจึกจักจึกจักแล้วก็เหยื่อหมดครับ อุ้ย ติดครับผม โอ้ อยู่ นี่ โอ้ ดอกหมากตัวใหญ่ครับ สวยเลยครับผม นี่ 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 ดอกหมากใหญ่เลยครับ ผ่าน ตัวสวยเลยครับผม นี่ ดอกหมากนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ดูครับ ปลาดอกหมากก็ชอบอยู่ริมตลิ่งอย่างนี้แหละครับ 5 โมงครึ่งแล้วครับ ได้ดอกหมากมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวตกต่อดูสักหน่อยครับ ตอดแล้วครับตอดตอดดึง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 ครับผม ไม่ทัน ไม่ทันครับ ดึงแน่วัดนี่อยู่ครับผม อยู่อยู่อยู่ อยู่คิดว่าไม่ทันนะครับ อยู่ โอ้ข้างปานได้สวยครับนี่ ตัวที่สองครับผม ข้างปานนี่ใช้สวยเลยครับ นี่ครับข้างโอ้ยข้างปานนะผม น้ำกระเด็นใส่กล้อง สองตัวแล้วครับ ต่อครับ ข้างปานนะครับสายสวยเลยครับ ปลาเริ่มมาแล้วนะครับ5 โมงกว่า อากาศไม่ร้อนครับ ตีไปที่เดิมครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ วัดไม่ทัน หรือไม่ทันวัด นี่ครับ เดี๋ยวล้างมือหน่อย เละ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้ว วัดนี่ อยู่ไหม ตอดไม่อยู่ครับ ไม่ทันครับผม ไม่ทัน ไม่ทันเอาไหมครับ เดี๋ยว เกือบทันแต่ไม่ทัน ตอดอีกแล้วครับ นี่พี่ตอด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 ครับตอด ตอด วัดอยู่ไหมอยู่ครับผมโอ้อยู่ครับปลาอะไรไม่รู้ครับ น่าจะไซส์สวยครับผม โอ้กระมองครับผมนี่กระมอง สวยกระมองครับกระมอง กระมองครับตกปลาเล็กริมคลองกระมองนะครับผม น่าจะเป็นฝูง เดี๋ยว ปลาครับผมดึงเลย โอ้ ขาด ปลาใหญ่นะครับ ขาดครับ ปลาใหญ่นะครับผม ว่าไปแล้ว ขาดครับผม ใส่เบ็ดเล็กนะครับ นี่ปลาใหญ่นะครับ
กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ปลากินเหยื่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัวปลาค่ะ ได้มาตัวหนึ่งตัวเล็กค่ะ ทีนี้ช่อง BDH อะค่ะ ได้ไปหลายตัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องดูดี Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ